ไปทุกคนใส่ มันนะ
ขณะนี้พวกเรากำลังอยู่ท่ามกลางทะเลนะคะ
เออ คลิปคลิปใช่ไหมเนี่ย
เนื่องจาก
เนื่องจากเรา
เรือน้ำมันหมด แต่สักครู่จะมีเรืออีกหนึ่งลำมารับ ผู้โดยสารทริปนี้มีความสุขมาก
อ่า
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่ต้องการอะไรขอแค่สามจีก็พอค่ะตอนนี้ อยู่หมู่เกาะสุรินทร์มาวันนี้วันที่สามแล้ว
คิดถึงเซเว่นครับ
ส้มตำด้วย จบแล้วเหรอ
คิดถึงอะไรดีนะ คิดถึงสเวนเซ่น อยากกินสเวนเซ่น
เอาอะไรที่มันเกาะมีวะ
<laughs>
ของวสันต์ด้วยผื่นขึ้นหน้า
ว่าไงเด็กเชียงใหม่
บดี เอาน้
อยากได้น้ำทะเลเลย
<laughs> อยากได้น้ำทะเล เมื่อกี้อยู่ทะเลไม่เอามา
ำลืมในเรือ เอามาแล้ว
แล้วเราจะเอาของไปยังไง
เขาขนเราเอง
ว่าไงเด็กหญิงดาราโอเคปะ
เราขึ้นไปเราก็ต้องรอของอีกอะนะ